สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิธิพร จันทุม ชื่อเล่นชื่ออิง มาจากโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยสอง วันนี้นะคะจะมายกตัวอย่างต้นไม้และดอกไม้ในโรงเรียนว่ามีลักษณะอย่างไร มีสรรพคุณอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะหนูยกตัวอย่างมานั่นก็คือดอกเข็มนะคะ เข็มมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าไอเร็กโซอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่ามันมีลักษณะแบบไหนบ้าง ลักษณะของดอกนะคะ เป็นช่อส่วนตรงกลางเนี่ยจะมีก้านชู ชูไว้ประมาณ นิดนึงไม่เยอะนะคะ ส่วนประกอบนั่นก็คือจะมีดอกเล็กๆ ลักษณะหลอดเล็กๆ ซึ่งมีกลีบอยู่ส่วนบน ประมาณกลีบ สี่ถึงห้า กลีบนะคะ กลีบแหลมคมลักษณะดอกมีสีสันที่แตกกันออกไป นั่นจะโตกว่าเข็มขาวมาก แต่กลีบจะไม่มีกลิ่น หรือจะไม่มีแม้แต่กลิ่นหรือลักษณะของกลิ่นแม้แต่นิดหน่อยนะคะ ลักษณะจะกลมแหลมนะคะ จะมีลักษณะสีเขียวจนถึงสีแดง แก่ และสีม่วงนะคะ ซึ่งดอกเข็มเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีหลายสีมากๆด้วยกัน เราจะยกตัวอย่างเช่นก็คือ ดอกสีแดง สีขาว สีเหลือง สีชมพู แล้วก็จะมีสีหลักๆที่เราจะหาเจอด้วยเนี่ย ก็จะมีประมาณสีที่หนูพูดไปเลยค่ะ ส่วนมากนะคะเขาก็จะเอาดอกเข็มเนี่ยไปประดับ ไปเป็นประดับ แล้วก็ส่วนมากที่เราจะเห็นหลักๆเลยก็คือเขาจะเอาไปใช้ในการไหว้ครู ที่เราจะเห็นกันทั่วไปก็คือจะเห็นเขาใส่พานแล้วก็ใส่กลวยนะคะ ประโยชน์ก็คือปลูกเป็นไม้ประดับนะคะ ทางสมุนไพรเนี่ยก็คือรากเขาจะมีรสชาติหวาน แล้วก็ใช้รับประทานแก้ตา แก้แบบเกี่ยวกับพวกโรคตาค่ะ แล้วก็ใช้เจริญอาหารใบเนี่ยจะเป็นใช้เป็นยาฆ่าพยาธิส่วนดอกเนี่ยจะเป็นแก้ตาแดงนะคะ ตาแฉะผลของเขาเนี่ยจะใช้แก้โรคริดสีดวงในจมูกได้ด้วยค่ะ ก็คือสรรพคุณของในเออดอกเข็มเนี่ยก็จะมีหลายอย่างใช้รักษาโรคแล้วก็ใช้ประดับได้ต่างๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ